สวัสดีครับพี่น้องปองปาย ตลาดนัดบ้านกุดหว่าครับพี่น้องอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้อยนัดคนเดิม
งานพันโกครับ
ฮอดนัดคนโก้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปลูกมัน
ตัวนี้เปิดไว้หลายไปเลยครับผม
อัน17,000ครับ
17,000
ของโมลาครับ
ออกมูลาเนาะ
ของโมลา
กับพันมูลาเด้อพี่น้องเด้อผสม ออกโมรา ครับแข้งขาเขาเป็นไงครับผม
งามครับบ่มีตำหนิเลยครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างเลยครับเด้องาม
ประกันครับ งาม
เปิดไว้17,000เนาะ
แม่นครับ
17,000ครับพี่น้อง ครับผม
งามน่ารักพร้อมครับ
หัวใหญ่
หัวใหญ่ครับหัวโหนกเขาดีครับฐานดี แต่ว่าเพิ่นว่ายิ้มนะครับเพิ่นอยากอายฟันเพิ่นครับ
<laughs>
เพิ่นทันได้ล้างหน้าอยู่ครับ
ได้ปีไหมครับผม
อันกล้วยส้นปีครับ
โอ้ส้นปีนะพี่น้องโอ้หัวใหญ่เขา
พอดีส้นปีเลยครับ หัวใหญ่
ดีเขางาม
เขางามครับ
ความสูงประมาณเมตรบ่ครับผม
ก็เม็ดได้เม็ดเลยแหละครับ
10 เมตรกว่าเนาะครับผมเนาะ17,000ต่อรองได้บ่ครับผม
ก็ตัวได้น้อยๆครับผม
บรรยากาศโคกน้องหน้าหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยสุดยอดเลยครับหางดีครับ
ผู้รับเหมา
หางดีครับ
เบิ่งบันท้ายเขาพี่น้องบันท้ายหางงามหางลามดีเด้อพี่น้องเด้อ
หางดีครับหางลาม
17,000นี่ลดได้บ่ครับผมต่อรอง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องนาลงน้ำตาลครับพี่น้องส่งฟรีจากโลครับผม
40 โลครับ
40 โลภายในกาฬสินธุ์นี่พี่น้อง กินนาลายเรา แข้งขาดี17,000ต่อรองได้ลดได้นะครับผม
กล้ามขาดี
อีกตัวต่อไปครับผม
สาวดอนสาวเพียกครับ
สาวเผือกสาวดอนตัวนี้เปิดไว้ที่
27,000ครับ
27,000 27,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คือเก่าพี่น้องเด้อครับ
น่ารักครับ
แข้งขาบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับเล็บงามครับ
งาม เล็บงามครับพี่น้อง บ่อาจจะบ่เห็นปานใดผู้รับเหมาพายุกำลังเข้า เต็มเต็ม3 มื้อ 4 มื้อเนาะ
หน้าตาดีครับ
มีซื้อบ่ครับ ซื้อบ่ฮู้จักเนาะ
มันซื้อสายใจครับ
สาวใจบ่ครับนึกว่าสาวป่านมันมีป่านนะ <laughs> ป่านทอง
อันนี้สายใจครับ
ความสูงเฮา
ความสูงสิได้ร้อย
เศร้าบ่
เต้ากว่าๆนี่แหละ
ครับผมบักพร้าวเขาใหญ่เลยครับพี่น้องเด้อ
ไว้ห้องตะส้นปีครับ
กับเล็บงามครับผมเล็บงามๆสวยๆเลย27,000เนาะครับเนาะ
ครับ27,000
ต่อรองรถได้คือเก่า
บ่มีตำหนิหยังครับด่างหยังกับบ่มีครับ
กล้วย มีปานน้อยเดียว
มีปานน้อยเดียว
เพิ่นบ่เข้าเคยเข้าสนามบ่นี่
ก็ครับ
ตื่นกล้องครับผม
อยู่ในสวนยางครับ
ครับผม สำหรับเกษตรกรมัก กับพี่น้องเฮาไผอยากเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องโทรมาหา ห้อยนัดคนโก
ครับ ครับ
ขอเบอร์โทรนะครับผม
062ครับผม
062
547
547
9549ครับผม
9549
ห้อยนัดคนเก่าครับผม
โทรมาพี่น้องเด้อส่งฟรี 10 โลครับ
อยากได้ของถือกับมาโทรมาด้วยครับเด้อพี่น้องเขาครับ
กล้วยเผือกงามๆเอาไปต่อยอดกับอ้างดีเด้อครับพี่น้องเด้อประมาณนี้ครับพี่น้อง
อ้างดีงาม งามงามงามกล้วยกูนี่ครับ
เชื่องกินหญ้าดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เป็นไปเลี้ยงง่ายเลี้ยง
ตัวนี้ก็หู
ครับนี่ 17,000ต่อรองกันได้มูล่าพี่น้องสายงามๆ
โมล่า
17,000ต่อรองกันได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับมันๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับห้อยหยังก็ครับผมห้อย
ต่ำพ้นต้อง
ต่ำพนทองตัวนี้เปิดไว้หลายมันเลยครับผม
ตัวนี้เปิดไป27,000
27,000นะพี่น้องเด้อ 27,000แม่ทับแล้วครับ
แม่กระทับแล้วครับ โค้มโตมาครับ
ต่อรองได้ลดได้
ครับ
27,000ลูกบ้านเฮาบ่ครับผม
ครับเจ้าถุงเงินครับ
เจ้าถุงเงินจักเดือนครับผม
โค้มตัวไว้เดือนหนึ่งครับรอตรวจท้องครับผม
โอ้เดือนหนึ่งนะพี่น้องเด้อก้มตัวไว้คิดว่าติดแล้วครับผม
คิดว่าติดแล้วล่ะครับ แยกลูกไปแล้วครับ
ได้ลูกมาจากตัวครับผม
ลูกสองในท้องครับแต่มันติดครับ
แข้งขาครับเป็นไงครับผม
กันตำนี้ให้ครับภายนอก
ความสูงเฮา
สูง127 28
ฮะ 27 28เนาะครับเนาะ ราคา
สวัสดีครับไอ้
22,000ครับ
27,000ครับ
โอ้27,000ลดได้คือเก่าครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับ งามครับสวย ลูกท้องถุงเงิน เดือนหนึ่งค้มโต กับหางลามดีนะพี่น้องเด้อเมืองบ้านไทยเขากล้วยพื้นบ้านเฮา สวยครับพี่น้อง ขอเบอร์โทรนะครับห้อย
062ครับ
062
986
986
3035
3035ครับโอเคครับมันๆครับผมขอบคุณครับผม ยูทูบเบอร์ครับ ก็ลองอดทนครับพี่น้องตัวหลักตัวเล่ เบิ่งกับโคกน้องหน้าครับพี่น้องมากับพายุอยากทายแห้งครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อากาศว่าง ว่างครับพี่น้อง รับต้อนรับเทศกาลศาสตร์ไทยศาสตร์ลาวเฮาพี่น้อง เข้าสากครับภาษาไทยก็เอิ้นสาก บรรยากาศตลาดโคกระบือบ้านกุดวาเทศบาลกุดวา อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง นายห้อยกับมันคักมาขายคือเก่าพี่น้อง มันไผมันมัน ขอบคุณทุกกำลังใจ
พ่อพูดเราป่า
ขายไปได้หลายพอนี่ขายไปได้ละ
ขาย36,000
ขายไปแล้วบ่ครับ
ขายแล้วครับ
ครับผม โอ้ถือว่า
ถือ
ถูกครับพี่น้อง
อืม
ถูกเป็นถูกถูกกันบ่เหยียบมัน
เออ <laughs>
ยีมันทุละ <laughs> เว้นเอาเลย
นายนายนาย
ถูกหลาย
บอกพี่น้องหมู่เขาเจ้าสิขายเบิ่งเนี่ย
36,000ครับลูก
ครับแม่ลูก
งามๆได้ลูกซ้ำแม่แม่เกือบซ้ำลูกเนาะพอเนาะ
ครับ
ลูกมาจากโตหน่อย
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะในท้อง
ลูกสามในท้อง
ในสามในท้องครับพี่น้องซื้อสองได้สาม
ครับ ครับ
โอ้คุ้มค่าคุ้มราคาครับเกษตรกรครับพี่น้อง
หลายเราผู้เลี้ยง
36,000เพิ่นห้องหลายปานใดครับพ่อ
ฮะ
เพิ่น
ห้องก็ห้องหลายเราห้อง40,000 พุ่นแหล้ว
ห้อง 40,000บาทที่ได้36,000เนาะ
ครับ
ครับผมโอเคครับเปรียบเทียบราคา
ครับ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 
โคกระบือครับพี่น้องบ้านกุดหว้าเฮาเปรียบเทียบกันเบิ่ง ครับพี่น้องว่าพื้นบ้านเฮาถือว่าใหญ่ครับพี่น้อง130บวก อ่างดีอ่างเลิกครับ แต่ลูกเขานี่โอ้เหลืองหุ้ยครับพี่น้องสีเหล้าดี สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตัวนี้เปิดไลน์นะครับ
ครับตัวนี้เปิด15,000ครับ
15,000ลดได้คือเก่านะครับเนาะ ความสูงประมาณเมตร ปูน้อยป่ะครับ
ผู้น้อยผู้น้อย
ปูน้อย15,000ครับตัวต่อไปครับผม
ตัวนั้น13,500
13,500ตัวนี้น้อยแม่นบ่ครับ
บ่
13,500เนาะครับพี่น้อง
ราคา เนี่ยราคาคนเนี้ย
ราคาค่อยเนื้อนะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
086
086
234
234
8459
8459ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมันมา ตลาดนัดบ้านกุดหว้าครับพี่น้อง ฝั่งฝ่ายสุภสุคน บรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้อง เละตุเปะเข้าท้ายบ่ได้ขออนุญาต มั่วไฟอาจจะบ่ไหล โคกน้องหน้าลายครับพี่น้องผมศุกร์วันพฤหัสที่28 กันยายน 2566ครับ มากับฝนมากับพายุ เข้าท้ายบ่ได้พี่น้องขออนุญาต โคกน้องหน้าหลายครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมทุกกำลังใจครับวันนี้ไม่มีสาระแล้ว